เวลา 9:35 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานส่วนภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ทรงเปิดงานวันอาหารโลกครั้งที่ 43 ในหัวข้อ น้ำคือชีวิต น้ำคือแหล่งอาหารโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และทรงฟังปาฐกถาพิเศษ และการบรรยายจากผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำ วันอาหารโลกตรงกับวันที่ 16 ตุลาคมของทุกปี จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงการก่อตั้งขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ Food and Agriculture Organization of the United Nations หรือ FAO เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของอาหารให้แก่ประชาชน รวมถึงสร้างความรู้ความเข้าใจถึงปัญหาในการจัดการและการกระจายอาหาร สำหรับหัวข้อวันอาหารโลกปี 2566 นี้ ได้กำหนดแนวคิดหลักคือ น้ำคือชีวิต น้ำคืออาหาร ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง Water is life, Water is food, Leave no one behind น้ำเป็นสิ่งจำเป็นต่อทุกชีวิตบนโลก เป็นทรัพยากรสำคัญที่ขาดไม่ได้ในห่วงโซ่อาหารของมนุษย์ กว่า90%ของน้ำจืดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกใช้ไปกับภาคเกษตรกรรม ขณะเดียวกัน 3 ส่วน 4 ของแหล่งน้ำจืดในภูมิภาคเผชิญความไม่แน่นอน ทำให้ประชากรมีความเสี่ยงที่จะเผชิญวิกฤตน้ำ ประกอบกับความต้องการน้ำมีแนวโน้มสูงขึ้น จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น การเติบโตทางเศรษฐกิจ การขยายตัวของเมือง และการบริโภคผลิตภัณฑ์เกษตรที่ต้องพึ่งพาน้ำจำนวนมากขึ้น ในขณะที่น้ำจืดมีปริมาณลดลง มลพิษของน้ำมีความรุนแรงขึ้น และภาวะโลกร้อนกำลังส่งผลต่อแหล่งน้ำจืด รวมทั้งภาวะฝนตกรุนแรง น้ำท่วม ความแห้งแล้ง และการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลกำลังเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของแหล่งน้ำจืดในภูมิภาค จึงต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ซึ่งทุกคนควรตระหนักและร่วมกันสร้างความมั่นคงให้กับการใช้ และการเข้าถึงทรัพยากรน้ำจืดอย่างยั่งยืน ภายในงานยังมีนิทรรศการย่อยเรื่องการเลี้ยงควายปลัก และระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง ซึ่ง FAO ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ชุมชนร่วมกันอนุรักษ์แนวทางการทำการเกษตรที่มีแต่ดั้งเดิม เพื่อส่งต่อทรัพยากรทางการเกษตรให้แก่คนรุ่นถัดไป โดยมีเป้าหมายหลักคือการรักษาระบบนิเวศเชิงเกษตรให้ยั่งยืน ซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้คนในชุมชน โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่